สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญดีๆ นะครับ เหรียญที่มีประสบการณ์ดีๆ มาแนะนำนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ เหรียญนี้เรียกว่าเป็นเหรียญรุ่นใต้ร่มเย็นนะครับ เสาห้านะครับ ทำไมผมถึงนำมาลง ก็คือผมก็อยากจะทำคลิปเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญแท้ๆ แต่ว่าไม่เก่ามากนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีการพุทธาภิเษกที่ดีมาก แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องปาฏิหาริย์ที่ว่าเป็นเรื่องราวนะครับ ให้เราได้อ่าน ได้ศึกษาเกี่ยวกับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ รายละเอียดก็ไม่มีอะไรมากครับ เห็นไหมครับ เราดูความคมชัดครับ ใบหน้านะครับ มือ สังฆาฏิ ริ้วจีวรนะครับ รวมถึงบัวคว่ำบัวหงายของเขา เวลาเป็นเหรียญเนี่ยนะครับ ที่เขาปั๊มออกมาเนี่ย ความคมชัดเส้นเสี้ยนเนี่ยต้องวิ่งในระดับที่ไม่เยอะมากแล้วก็ไม่น้อยมากเกินไปนะครับ เห็นไหมครับ ดูครับ เรามาดูด้านหลังครับผม ด้านหลังก็จะเป็นรูปของพระครูวิสัยโสภณนะครับ นั่นก็คือเป็นพระอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับ แล้วด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวหนังสืออยู่สองฝั่ง ก็คือฝั่งหนึ่งจะเป็นใต้ร่มเย็น อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเสาห้า ปี 2526 นะครับ เรามาดูนะครับ ความคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดตา จมูก ปากนะครับ ริ้วจีวร ตัวหนังสือนะครับ บล็อกนี้นะครับก็จะมีอยู่ จะมีแข้งขีดคอติ่ง แล้วก็หูขีดนะที่ผมเห็น ถ้าเป็นหูขีดก็จะเป็นบล็อกของหลวงกษาปณ์นะครับ นะครับ ก็จะมีบล็อกวัดหรือเปล่านะครับ อันนี้ที่ผมมีนี่ก็คือจะเป็นรุ่นธรรมดานะครับ ก็จะเป็นบล็อกธรรมดานะ ไม่มีตำหนิอะไรนะครับ มีแต่ความสวยงามแล้วก็ดูง่ายในส่วนตัวของผมนะ เป็นพระแท้นะครับ สำหรับใครนะ เพื่อนๆ ท่านใดนะครับ ที่อยากมีหลวงปู่ทวดไว้ติดตัวบูชา ผมแนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับ หาเช่าได้กับคนที่เขามีความรู้นะครับ ที่เขาจะแนะนำให้เราได้ว่าเหรียญนี้แท้นะ นะครับ หลักนี้ก็ประมาณพันกลางๆ นะครับ ไม่แพงมากนะครับ สามารถเช่าหาได้นะครับ ก็ขอฝากทุกคนไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือจบในคลิปของหลวงปู่ทวดเสมาเป็นเหรียญใต้ร่มเย็นนะครับ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เพื่อจะทำคลิปขึ้นมาใหม่ หลายๆ คลิปให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ